ข่าวดีข่าวด่วนข่าวเด็ดมาแล้วค่ะ สำหรับแฟนคลับชาวเข้มมุกและยูพิงค์ อะไรจะดีขนาดนั้น เมื่อมีข่าวดีสำหรับสองบ้านคู่มาพร้อมๆกันเลยนะคะ เตรียมฟังกันให้ดีๆ อย่าเพิ่งกรี๊ดลั่นบ้านล่ะ ข่าวดีนั้นก็คือ เข้มมุกและยูพิงค์จะไปงานพร้อมกันทั้งสี่คนนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้แล้ว โดยงานที่ทั้งสี่คนจะไปนะคะ จะเป็นการไปร่วมชมแฟชั่นโชว์ของการเปิดตัวเซ็นทรัลลาดพร้าว The New Look วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เวลา ห้าโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มตรงนะคะ โดยพื้นที่จัดงานนะคะจะอยู่ที่ชั้นหนึ่ง ส่วนของ Lux Gallery ก็คืออยู่ในส่วนของห้างนั่นเองค่ะ ได้ฟังข่าวดีแบบนี้แล้ว ก็เตรียมตัวเตรียมใจรอรับความฟินคูณสองกันได้เลยนะคะ แฟนๆชาวเข้มมุกและยูพิงค์